ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ตลอดจนถึงมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ตรีเทพสามตาตรีมูรติ องค์พ่อศิวะ องค์พระนารายณ์เกษียรสมุทรองค์วิษณุกรรม องค์พ่อ พระพิฆเนศผู้ให้ศาสตร์และศีลเทพเจ้าแห่งโชคลาภเจ้าชายสุริยะวรมันทุกๆพระองค์ เจ้าชายสายรุ้งเจ้าแม่สายรุ้งเจ้าแม่โสมาศรีวิกาเจ้าพ่อปราสาททอง ที่ดูแลภพภูมิแห่งนี้ตลอดจนถึงมเหสี ตลอดจนถึงนางอัปสราที่ประดิษฐานดวงจิตญาณอยู่ณที่นี้ตลอดจนถึงพญานาค ทั้ง9สายยานชีสกุลที่มี บุญกุศลที่เกี่ยวข้องในการปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ บัดนี้ข้าพเจ้าได้นำ กายสังขารและคณะบริวารมาเยี่ยมชมณสถานที่แห่งนี้สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้พลาดพลั้งด้วยกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้บอกกล่าวสิ่งไหนที่ดีก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิดสาธุโอมนมัสเสวะโอมนมัสเสวะโอมนมัสเสวะ สิ่งใดที่เอ่ยกล่าวถึงองค์พ่อพระพิฆเนศสิ่งนั้นก็จะเปิดโชคเปิดลาภเปิดปัญญา โอมกังรัมติเยนะโมนะมหะสีสิทธิวินยกานะโมนะมหะอัตตวินยกานะโมนะมหะคณะปฏิปปาโมริยาโอมจเดอาวจเดคณะวสิทธิเยโอมสิทธิศาสนเทวราชาโอมพระพิฆเนศประทานพรสาธุ สาธุ บอกกล่าวเรียบร้อยแล้วปราสาทแบบนี้ก็เดียวกันหมดก็จะเป็นที่พำนักของเหมือนกับคณะอำเภอมาเจ้าคณะจังหวัดมาก็ต้องประทับฐานอยู่ตรงนี้ ให้อยู่แต่ละห้องแต่ละห้องเลยอันนี้ก็ห้องหนึ่งนี้ห้องหนึ่งเป็น4ห้อง แต่อันนี้ส่วนนี้เป็นที่ประทับฐานของตำแหน่งใหญ่ที่สุด ที่
เราสามารถขึ้นไปได้ไหมคะ
ขึ้นจากตรงนู้นได้ขึ้นไปดูได้มาเลย เห็นไหม จากตรงนี้ก็จะยิงตรงมาตรงนี้พอดี
ตรงเป๊ะเลย
อันนี้ทิศตะวันตกตรงเป๊ะเลย
โอ้ตรงกับตรงนี้เลย
ตรงเป๊ะเลย
โอ้
ทางขึ้น
ขออนุญาตขึ้นดูนะ
ขึ้นได้ขึ้นได้เนี่ย ขึ้นได้
โอ้ตรงเป๊ะทะลุเลยตัวนี้
ตรงเป๊ะเลย
ทะลุเป๊ะเลย
ถูกต้อง
เนี่ย
แต่มันเอียงหน่อยน้ำหนัก
น้ำหนักจะเอียง
เนี่ยมันก็ตรงเป๊ะเลยจากนี้ไปถึงนี้ ทุกปราสาทก็จะมีแบบนี้
ตรงเป๊ะเลย
ประตูฝั่งนี้
เรามาตามดูปราสาทเมืองต่ำกับปู่วันนะครับนะ
อืม
ท่านพาขอขมาแล้วก็ขอโชคลาภเปิดดวงอันนี้คืออะไรปู่ด้านในจะเป็น
ด้านในจะเป็นโย จะเป็นนั่นของเรียกว่าโยนี
โยนี
เป็นแท่นของวางศิวลึง
โอ้เหมือนกันทุก
เหมือนกันทุกที่ตรงสี่ปราสาทนี้เอาตรง
มีสี่ปราสาท
ก็มีศิวลึง
สี่ปราสาทศิวลึง
อ๋อ
แต่ศิวลึงไม่มีที่นี่ จะประดิษฐ์ประฐานให้เป็นแค่ของโยนี
โยนี
โยนีที่แปลว่าผู้หญิงนะ
ของผู้หญิง
ของปู่
แต่นี่การแกะสลักยุคสมัยโบราณเขาจะลึก ลึกเป็นหินอย่างนี้ แต่ส่วนมากเขาจะนับถือวัวเป็นสัญลักษณ์ของเทพขององค์พ่อศิวะ
โอ้วัวใช่ไหม
วัวก็คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขานิกายไสยวะ
อืม
ทีนี้ที่นั่งก็คือเหมือนกับ สนมเอก ก็จะมีคนนั่งอยู่ ประจำก็เหมือนกับว่ารูปเหมือนกษัตริย์สักองค์หนึ่ง
ครับโอ้ที่
แกะสลักออกมา
บอกว่า บางท่านก็บอกว่าห้ามกินเนื้อสัตว์ใหญ่ใช่ไหมวัวอย่างนี้ก็คือ
ใช่ใช่
ที่ไม่ให้กินเนื้อสัตว์ใหญ่
ที่ ที่
ว่า
เพราะเป็นบรรพบุรุษของเราอ๋อ
ไปที่มาที่ไปกับแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องนี่แหละ
นี่ใช่ไหมคะที่
วัวเป็นสัตว์ใหญ่
เป็นสัตว์ที่ ทำไมเขาถึงไม่ทาน
แล้วก็ออกไปตรงนี้นิดนึงเราจะได้ประหยัดเวลา
เนื้อวัวเนื้อสัตว์ใหญ่ก็เพราะว่าเป็นสัตว์ของพระพุทธเจ้า
ตามมาดู
อันนี้ให้มาทางทิศเหนือ
นี่คือที่เหนือ
ใช่
เหมือนกันครับ
ฮะ
อันนี้ก็ตรง
อันนี้เป็นห้องยุคโบราณอ่ะเห็นเขาบอกว่าเป็นห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัว
ใช่เนี่ย
เป็นห้องแต่งตัว
ดูหินการตั้ง แต่เขามาตั้งประกอบใหม่อยู่
ประกอบใหม่โอ้แต่ก็ประกอบอย่าง
ประกอบไงส่วนนึงใช่ ให้กลมกลืนกัน
ก็ ยังสวย
ใช่
ก็ยังดูรอยเหมือนกับ พญานาคเหมือนกันนะรอย
ใช่
ไอ้หินวางไว้ก็เป็นหิน
มีห้องแต่งตัว มีหน้าต่าง ช่อง ที่จริงแล้วก็ลมพัดสบายนะไม่ร้อน
ใช่
ก็ลม
มาตรงนี้ เวิ้งเลยมา สานี้ไม่ค่อยมีบัวแต่สานี้บัวเยอะ
บัวเยอะ
ใช่
แสดงว่าอุดมสมบูรณ์ต่างกันเนาะ
ใช่
เรียงขึ้นเรียงขึ้นเรียงขึ้น
นี่ครับคุณผู้ชม
นี่อันเก่านะเนี่ย มันอยู่มาตั้ง
อยากดูด้านนี้
พันปีแล้วเนี่ย ปราสาทนี้มีอายุ กี่ปีคะ
พันกว่าปี
เนี่ยนะ
ใช่ใช่พันกว่าปีเหมือนกันกับปราสาทเขาพนมรุ้ง
อายุพันกว่าปีแล้วผม สระกี่สระแล้วผมที่นี่
สี่
สี่หมดเลย
แต่นาคนี่เป็นนาคเก่าเลยครับทรงเก่า
ทรงเก่าเลย
ทรงเก่าโบราณเลยนาคนี้เขาแกะยุคสมัยนั้น
มากเลย
ท่าน ไปบอก ที่ท่านดลจิตไปบอกเลขมั้ง
นี่นะครับ
ฮะ บรมี โบราณ
โบราณนะผม
ดูที่ต้นใหญ่ไหมล่ะที่อยู่ในนี้ที่เดียว
แล้วก็จะต้นแปลกมาก
แล้วที่เราไปดูในปราสาทห้าปราสาทจะมีโยนีถูกไหม ของผู้หญิงแล้วแต่นี้ดูเอา
โอ
ทุกอ้ย่างจะเป็นเกี่ยวข้องกับผู้หญิงหมดเลย เหมือนไหม
เหมือนครับเหมือน ตั้งต้นไม้ก็ใช่เลย
แม้กระทั่งธรรมชาติท่านก็อยากให้เห็นว่า ธรรมมารดา กำเนิดเกิดก็จากของผู้หญิง ถ้าเราบำเพ็ญปฏิบัติเราก็เกิดมาจากตรงนั้นใครสามารถบรรลุแจ้งธรรมะได้ก็ต้องเข้าใจว่าเราเกิดมาจากไหนเป็นจุดกำเนิดให้เกิดมาแล้วก็แปดเปื้อนกิเลสแล้วเราจะขัดกิเลสยังไงให้ใสสะอาดขึ้นกลับสู่แดนนิพพานหรือแดน บริสุทธิ์ได้มันอยู่ที่บุญกุศลของเรา อย่างสถานที่ตรงนี้เราไปไม่มีซิวลึงเลย มีแต่โยนีทั้งหมด แล้วมาวันนี้จะพามาดูนี่ก็เปรียบเสมือนโยนี เปรียบเสมือนปริศนาธรรมเรียกว่าธรรมมารดา
ทำมัน
ผู้ก่อกำเนิดโลก
จะเป็นใหญ่ขนาดไหนก็ต้อง
ใช่ ก็ต้องผ่านจากธรรมมารดา
มาจาก ธรรมดาอ๋อ่
ใช
ต้นไม้เป็นฝูง
ใช่ ปริศนา มา
ไหน
หัวใจยังบ่เห็นเป็นสี่หาเห็นหัวใจนี่สี่หา
วันนี้ไปชนอะไรก็มีแต่เลขนั่นเลยเนาะ
ไม้นะคะที่เป็น
ให้พรก่อนนะครับ ครับปู่พามาชมก็
ยานีนะคะที่เป็นก็เจอเหมือนเดิมนะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
เรามาสรุปกับปู่นะครับวันนี้ได้มาพามาเที่ยวมาชมที่นี่เนาะ
นี่นะคะ ก็
เดี๋ยวให้
มีลูก
มี
เหมือนกับจัดแต่งแล้วก็ต่อกันเรียงรายสวยงามจริงๆนะครับสำหรับต้นไม้ต้นอะไรนะปู่
ต้นมะม่วงเหมือนกัน
ต้นมะม่วงเหมือนกัน
ใช่
สัญลักษณ์ต้นมะม่วงพันปีเลยครับเนี่ย ครับปู่เนาะ
ครับผม
ก็ขอบคุณปู่อีกครั้งหนึ่งเด้อนะครับที่พาเที่ยวชมครับปู่ให้พร
ครับ
FC นะครับปู่
ขอแสงเทียนแสงทองแสงสว่างของพระรัตนตรัยคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดาคุณครูบาอาจารย์และสถานที่เทวสถานขององค์พ่อศิวะองค์พระนารายณ์องค์พระวิษณุองค์พระกฤษณะองค์พ่อพระอุมาเทองค์แม่พระอุมาเทวี องค์เจ้าชายสุริยะวรมันองค์พระแม่โสมานศรีวิกาเจ้าชายแสรุงเจ้าแม่สายรุ้งเจ้าชายนเรนอินทราทิพย์นางบตินรัศมีเจ้าพ่อปราสาททององค์พญานาคทั้งเก้าสยานศรีตระกูลขอจงโมปกปักรักษาลูกหลานให้เงินไหลนองทองไหลมาร่ำรวยทั้งปีมั่งมีทั้งชาติคิดสิ่งไหนปรารถนาสิ่งไหนขอให้สมหวังทุกประการด้วยแรงอธิษฐานจิตที่ลูกศิษย์มีมากตัญญูต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และองค์หลวงปู่สวงเนาะออยเตียนสโรเมียนบานเมียนบานเด้อสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
สาธุ